นี่เป็นระบบผู้ช่วยในหน้าจอมือถือที่จะอยู่กับผมทุกหน้าเลยครับทำให้ผมใช้งานมือถือได้สะดวกมากขึ้น เห็นไหมครับ เราสามารถใส่แอปพลิเคชันต่างๆไว้ในช่องทางลัดแบบนี้นะครับ เปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ แล้วยังมีปุ่มควบคุมหน้าต่างลอยแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำเจ้าผู้ช่วยดีๆตัวนี้กันครับ ไปดูกันเลย และนี่ก็คือแอปพลิเคชันผู้ช่วยที่ผมอวดเมื่อสักครู่นะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลย ให้เรากดเปิดเข้าใช้งานเลยครับ พอกดเปิดเข้าใช้งานแล้วนะครับ เรียบง่ายแบบนี้เลย มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดฟังก์ชันการใช้งานทีละหัวข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเปิดใช้งานเนี่ย เพื่อนๆสามารถเซตค่าคำสั่งได้ใหม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในที่นี้เนี่ยปุ่มไฟฉายผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมอยากเปลี่ยนมันนั่นเอง เราก็กดเข้าไปที่ปุ่มไฟฉายเลย พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาครับ แล้วเพื่อนๆสามารถเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเปลี่ยนเป็นปุ่มปิดเสียงนะครับ เราก็เลือกเข้าไปได้เลย เรียบร้อยครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มปิดเสียงแล้วนะครับ พอเราเซตปุ่มฟังก์ชันคำสั่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับ พอกดแล้วในกรณีใช้งานครั้งแรกนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดที่ปุ่มโอเคครับ พอกดที่ปุ่มโอเคแล้วนะครับ มันจะมาที่หน้าเมนูแสดงผลอยู่บนแอปพลิเคชันอื่นนะครับ ตรงนี้ให้เราหาแอปพลิเคชัน Floating Assistant นะครับ เพื่อเปิดการอนุญาตนั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เราก็เจอแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วในส่วนของแสดงผลอยู่บนแอปอื่นนะครับ ให้เรากดเปิดได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วให้เรากดย้อนกลับไปที่ตัวแอปครับ พอกดย้อนกลับออกมาที่ตัวแอป ถ้าเจอหน้าโฆษณาแบบนี้ให้เรากดปิดที่มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยครับ เอาละครับ จากนั้นก็จะกลับมาที่แอปนะครับ แล้วให้เรากดเปิดใช้งานอีกหนึ่งครั้งนะครับ พอกดแล้วมี pop-up แบบนี้ให้เรากดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้หน้าต่างลอยผู้ช่วยแบบนี้แล้วนะครับอ่าแบบนี้เลยแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มผู้ช่วยสำหรับเรียกใช้งานแอปพลิเคชันด่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอยากใส่แอปพลิเคชันไหนลงไปบ้างนะครับ ให้เรากดเลือกได้เลยตามตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ อ่าพอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนู pop-up เป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดในเครื่องของเรานะครับ แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะใส่แอปพลิเคชันอะไรไปบ้างนะครับ อย่างในที่นี้ปุ่มนี้ผมจะใส่เป็นแอป Facebook นะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แอป Facebook แล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆให้ครบเลยนะครับ ใส่แอปตามที่เราต้องการเลยนั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมก็ใส่แอปพลิเคชันต่างๆจนครบแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเปิดสวิตช์ใช้งานเลยครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เจ้าผู้ช่วยเป็นสัญลักษณ์ดาวแบบนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกจากแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เจ้าผู้ช่วยตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่กับเราทุกหน้าเลย เวลาเราเรียกใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย อยากย่อให้มันเล็กก็กดที่ปุ่มลูกศรที่อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับสำหรับคนใช้งานมือถือ โดยเฉพาะผมเนี่ยเวลาใช้งานแอปพลิเคชันไหนอยู่เป็นประจำเนี่ยผมไม่ต้องเสียเวลากลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วก็เข้าไปแอปพลิเคชันนั้น ผมแค่เปิดตัวผู้ช่วยแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าแอปด่วนที่ผมตั้งค่าไว้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ สะดวกง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ อย่างเช่นอยากโทรออกนะครับ ผมก็ใช้แค่เจ้าผู้ช่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มโทรได้เลย ง่ายๆแบบนี้มันจะมาที่แอปพลิเคชันโทรให้เราเลยและนี่ก็เป็นแอปผู้ช่วยดีๆที่นายตึ๋งหนืดเอามาฝากในคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ